เริ่มการแข่งขัน
เนี่ยทางของเรา
ครึ่งเวลาหลัง
ครับตัดเลยหนังนี่
ทีมเสื้อขาวจะบุก จากขวาไปซ้ายทีมเสื้อดำก็จะบุกจากซ้ายไปขวา เขาโยนมาหน้าประตูนะครับ รู้สึกว่าน้ำหนักเกินไปหน่อยนะลูกก็เลยออกไป
ลุงฟิน
ทีมเสื้อดำจะเป็น ผู้ที่ทุ่มลูก
เก็บบอลหายใช่หมด รถได้อยู่ ถ้าเป็นของปีนี้ได้หมดไปแล้ว กินตังค์มันยากกว่าปีนี้
ปอเหมาะสอปอหาแม่เหมาะ
เริ่มครึ่งเวลาหลังนะครับเป็นต้นต้นเกม ทีมเสื้อดำพุ่มยาวมานะครับลอดทาง หัวลูกเสื้อขาวสกัดไว้ เสื้อดำก็โยนมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะลูกออก ทีมขาวเสื้อขาวจะเป็นฝ่ายทุ่มเข้าไป
ถามเวลาผู้ใหญ่ถาม ต้องตอบ
เสื้อขาวทุ่มยาวไปข้างหน้าครับ
ชายหัวอย่างเดียว
ทีมเสื้อขาวก็ยังได้บอลอยู่ อ่ามีการล้มนะครับไม่รู้จะลูกฟาวไหม นะครับ เสื้อขาวจะได้ ลูกฟรีคิกในระยะ สามสิบห้าหลา
เล่ดุก ดำ นั่น
เราโยนไปนะครับ ข้างหน้าประตู เสื้อดำก็สกัดออกมายาวเหมือนกัน โอ้ เสื้อขาวได้บอล พยายามขึงไปขึงมา
บิวนะ
มันยืนไม่ได้ใช่ไหม
ได้อยู่
เมื่อเช้าอะนะ
ดูอยู่ในเท้าของทีมเสื้อขาวนะครับ เสียหนังลูกมาเข้าเท้าของ
มันเก็บบอลกลางอากาศดี ดีกว่าเบอร์เก้าอ่ะเบอร์เก้ามันหลบบอล
ทีมเสื้อดำก็ สามารถครองบอลได้ครับ มาอย่างเร็ว
น้ำเลย
มีการทำฟาวล์เกิดขึ้นครับ
ยืนอย่างบอลเจ็ดคนเลย
เออ เพื่อนมันก็ยังใจฮื้ออยู่อ่ะ โอ้ ตายเอ้
ลืมนะนึกว่าเล่นบอลเจ็ดคนนะ
อ่าจะเปลี่ยนตัวละ
ทีมเสื้อขาวเคาะมาเบาๆ
ฮิโรชิมาจะเปลี่ยนตัวแล้ว
ส่งให้ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตู ส่งออกมาทางซ้าย แล้วก็ซ้ายก็ส่งมาทาง พยายามจะลำเลียงขึ้นทางกาบซ้ายนะ เกิดการฟาวเกิดขึ้น ทีมเสื้อดำ อ่าทีมเสื้อขาวนะ ก็จะได้ลูกเตะฟรีคิก จากแดนของเอง แต่ย้อนหลังไม่ให้ผู้ผู้เล่นจากทางกองหลังนะฮะ เขายังครองบอลอยู่ ทีมเสื้อขาวก็ยังครองบอลอยู่ในแดนของตัวเองตอนนี้
อีกอีก
อากาศยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับช่วงนี้ สีดำ ส่งย้อนหลังให้ผู้รักษาประตูรักษาประตูโยนยาวมานะครับ ทันไหม อ้าวลูกเข้าเท้าของทีมเสื้อขาวนะครับ ล็อกลูกเกี่ยวลูกลงมา แต่ก็พาขึ้นไปนะครับ ไม่ผ่านนะครับ
ก็รับใบเปลี่ยนตัวกันยังมีหลายคนแต่ว่า
มีการขอเปลี่ยนตัวนะครับตอนนี้
ไม่เปลี่ยนตัวเพราะว่ามีมีสามใบมีห้าคนเนี่ย
ที่แต่หน่อยผมว่าพักกันเนี่ยไอ้แต่เขาต้องใจใบกันได้นะ
ฮะ กันนะกะ
ต้องใจใบเปลี่ยนตัวเข้าไปเลยก็ได้
ทีมเจ้าขาวก็จะได้เป็นฝ่ายได้เตะลูกคอร์เนอร์นะครับ
อันนี้เจ็บเบคอนคอนเนอร์เนี่ย
จากมุมซ้าย
เริ่มต่อบน บ้านมาละ อันนี้ใบเปลี่ยนตัวครบแล้วมีสามใบเนี่ย
เปลี่ยนได้สามคนเหรอ
มันสามใบในห้าคนไง สามใบเปลี่ยนได้ห้าคนไง นี่ถ้ามันเปลี่ยนมันก็หมดแล้วนี่ การต่ำไม่ลงละ
ฮิโรชิมาเปลี่ยนสามแล้ว
เปลี่ยนสามใช่ไหม
บายเป็นไงดี
ประตูด้วย
ประตูไม่เปลี่ยน
อ๋อไม่ใช่
ประตูมาดูเฉย
มันรับคนเจ็บ
ฮิโรชิมา
ฮิโรชิมาดิวลงไปแล้ว
กองหน้าเปลี่ยนบอล
บัสลงมาไอ เล่นแบ็คซ้าย
เวลาก็ผ่านมาแล้วหกนาทีกว่านะครับสกอร์ก็ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ
เข้าปาก
ครับการเปลี่ยนตัวยังไม่เรียบร้อยนะครับโอเคครับเรียบร้อยครับ ทีมเสื้อขาวจะได้ลูก corner จากทางซ้าย หน้าประตูนะครับ
มาเลยคงยาเต่าอ่ะ
โอ้โห หวุดหวิดที่จะเสียประตูนะครับเกมลูกนี้ ทีมเสื้อดำจะได้ เตะจากเตะ corner จากทางซ้ายนะครับ
นี่ไหนเลี้ยงเกี่ยวกันท่าน คือละ
โยนมาหน้าประตูนะครับ โอ้โห
ลัดไหมลัดลัด ลัดเลย
เฮ้ยเขาหมอมาเล่นนั่นนี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขาคุ้มได้ไง มันเอาบัตรเต้บ้างของมันลากเรือ
ทีมเสื้อขาว ส่งไปทางซ้ายนะครับ
แบบนี้เส้นกลางก็แบบบีมเนี่ยนะ
เรียง แต่ว่าไม่รู้กันนะครับ
ตีบาโดเนาะ
แล้วก็อร่อยละ
ตัวนี้ก็ ทางกองหลังของทีมเสื้อดำก็
เต้นะเต้
ได้ลูกอยู่
พอไหมนะ
ตีบาคิดนี่เนาะ
แล้วก็ส่งมาแล้ว
เพื่อเล่นหลังให้เขาแล้วก็ใจ ที่ผมบิน
ครับ
โอ้ดอก พ่อเขาไม่รู้นั่นนะ เขาเมาหัวว่าสามเหลี่ยมแล้วมันจะเล่นอย่างนั้นนะก็แก๊กก็แก๊กกันนะ
ครับ ลูกยังแย่งกันไปแย่งกันมาอยู่ ทีมเสื้อขาว อ่าทีมเสื้อดำ ได้ฝ่ายทุ่มลูก ทุ่มยาวเข้ามาครับ แย่งลูกกันอยู่ในเขตของ ทีมเสื้อขาว หาทีมเสื้อดำพาพาลูกเข้ามาทางซ้าย ล็อกล็อกเข้ามากลางสนามแล้วโยนเข้ามา หน้าประตูนะครับ
นี่ก็มั้ง เหนียวเหนียวเหนียว
ทีมทีมเสื้อขาวโต้กลับบ้าง แต่ก็ไม่ผ่านนะครับ
เหนียวอยู่จังหวะนั้น
ที่
โอ้มันซับแล้วยังนี่
เสื้อดำจะเป็นฝ่ายทุ่มลูกเข้ามาเล่น มาแย่งกันครับ
จ้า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 น้องจ้า
หาก็ ทีมเสื้อดำก็เริ่มจะ เริ่มจะ ลูกอยู่ในเท้าของทีมเสื้อขาวอยู่พยายามจะบุกขึ้นทางซ้ายทางขวานะครับ มีการทำฟาวล์เกิดขึ้น
เข้ากี้แล้วโม่
เสื้อขาวก็จะได้เป็น ลูกลูกลูกอะไร ลูกฟรีคิกนะครับ จากในแดนของตัวเอง
มุมทุ่งลูกนี่มุมทุ่ง
มีโรซิมาล้อเนี่ยเนาะเจ๊กเขาเนี่ย
มุมทุ่ง
โยนยาวขึ้นมาเลยครับ
เออละสิบบาท
ถูกสกัดไว้ได้
เดี๋ยววัดตัวเนาะตัวเนาะ
ครับ เห็นเจ้าขาวเคาะส่งให้กันเบาๆนะครับในแดนตัวเอง ส่งสัญญาณครับทีมเสื้อขาว
อุ้ยหนักของตั้งหัวเขาเลย อะไรเนาะ
ฝากได้อีก
ทีมเสื้อดำจะได้เป็นฝ่ายเล่นลูก เป็นฝ่ายทุ่มเข้ามาในสนาม ทุ่มยาวเข้ามา ล็อกไปล็อกมา
ตีทาง
ปลาไฟ
เสื้อขาวก็สกัดไว้ ลูกยิงเท้าของเสื้อขาว มีผู้บาดเจ็บนะครับ ก็ตามมารยาทนะครับ ก็คือต้องเตะออกก่อนนะครับเนื่องจากว่ามีผู้บาดเจ็บในสนามนะครับ น่าจะเป็นทีมของจากเสื้อดำ
เนาะ ป้าไผ่ก็ได้อันนี้นะ อืม มันตื้อสองทีมเนี่ยเลือกเอาเถอะเสียป้าไผ่ละ ป้าไผ่ก็ได้เอากันเล่นสองทีมเขา ก็ป้ามันเหมือนธรรมดา
เป็นผู้จ้างโคโยตีไหมหล่อเขา
เอา
นะครับยังลุกขึ้นมาได้ไหวไหม
จ้างโคโยตีมาจุเขา
อันนั้นแบบนั่งเป็นที่อยู่เป็นที่นะฮะ
คือในเต็งงานกับเต็ง
ระวังลังนะ ลงกันลงแน่
พอเตียวมันเนาะ พืชหนังหลังรถปิ๊กหนึ่ง หนังเข้าถังหน้ามัน
เพื่อนๆก็ปฐมพยาบาลฮะ อ่าไปได้ต่อนะครับอ่า
ที่มันหญิงเนี่ยที่เดินไปเดินมาเนี่ย
อู้อู้เนี่ยนั่น อู้อู้เนี่ยกะ มันจะ
มันจะตายมันเป็นหญ้าจะดิน
ทีมเสื้อดำก็จะทุ่ม
อย่าง
ไปเลยบ้านนี่ตีปาก
ที่มัน
ให้กับทีมเสื้อขาวเริ่มกันใหม่นะครับ
เดี๋ยวอะไรเพ่กันลูกเนี่ย
กำลังมาหิมจะหู้ไปแข่งกันมาเอาทีมแหมจำร้องมันมาแข่งกันยับใจโลก
ทีมเสื้อขาวยังครองบอลนะครับเข้าไปเข้ามา เสื้อขาวยังได้ลูกอยู่ครับ โยนยาว ทางหน้าทีมเสื้อดำสกัดไว้ ทีมเสื้อดำบังไว้นะเจอลูกออก ทีมเสื้อดำก็จะเป็นฝ่ายทุ่มเข้ามาจาก ทางด้านขวา ไม่ใช่ทุ่มนะครับเป็นลูกฟรีคิก ฟรีคิกจากในแดนของตัวเอง โอ้ยาวเข้ามาครับ
อุ้ย ยิงยิง
อืมประตูเซฟนะครับลูกนี้
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับบุกตีกลับบ้างนะครับสีขาวเสื้อขาว
อยู่
ก็
สวย
โอ้ยขานี่เออ
เดี๋ยวนี้เอาไว้โจเล่นนะวัดปิ๊กตีสามอีกนั่งเล่นไพ่กัน นี่เจอเจอทุกคน
สิบหกนาทีผ่านไปครับ
ทำมาหมดแล้ว
สกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับระหว่างทีมเสื้อขาวทีมสีขาวกับทีมสีดำ
ป๋า เงียนนี่
บอกมือกับสระอา
เล่น
เปื้อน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 
อาพา
อาพา
ขายที่เงี้ยอยู่นี่
ขาว อ่าเกิดอะไรขึ้นครับ อ่าน่าจะเป็น ลูกล้ำหน้าหรือว่าออฟไซด์
บัตเล่บัตเล่เลยเชิดฉายว่ะ
ทีมสีดำจะเป็นฝ่าย
นี่เลยนะต้องเชิดฉายเลยนั่นเนี่ย
เตะลูกฟรีคิกนะครับจากในแดนของตัวเอง
ผมเล็กก็จะได้ครับ
โยนยาวมาครับ
อ้อมลูกไปไหล
ผ่านไหม
แทงขึ้นมาเละเละเนี่ย
ครับพยายามพานครับ
แทงเลยเออเปิดได้เลย
อ่ามีการฟาวเกิดขึ้นครับ
บอลคู่เส้นหล่นตัว
ทีมเสื้อขาว ทีมสีขาว ก็จะได้ลูกฟรีคิกจากแดนจากแดนของตัวเองที่เตะขึ้นไป โยนยาวเหมือนกันครับ
สิบบาท โอ้ลูกหัวก็ หน้ามืดมดกันนี่ไอ้ไปผมเล่นเปล่าเขามานี่บ๊อบอะ นอนเลยอะนอนมันรู้รู้พักคิดว่ะ
อืมผ่านไปสองนะครับแต่
เอฟเรียบร้อยออกข้างเดียว
ต่อไป
เออ อยู่
ไหน สวย
บิวบิวสีมา มีใครเติมอ่ะเนี่ยบิวโรชิมา
นี่นะบิวโรชิมา เรียนหรอ
ชื่อเหยามิงครับ อย่างวะเหยามิง เด้งเหยามิง
อ่าไม่ผ่านครับ ทีมสีดำแย่งไปได้นะครับ
โอ้
โยนมาหน้าประตูไม่มีใครมีไหมครับ อืม
ไล่ตัวเดียวไอ้โก้
สองแชมป์เก่าเนาะ สองแชมป์เก่าอ่ะไปละ เอาบิวพักอกลงดังจวบ
อ่าลูกนี้ยกเท้าสูงนะครับ
ลูกมาเนาะ โอ้โหดัง
ไกล เวทีพ่อนะ บอกไกลลูกจะบวกกับบานี่บอก บอกเยอะเลย ตอนนี้ไฟมันโป้งกันต่อ หลังสองไหลปลาย
เล่บีบบีบหามันโหลดมาแล้ว บีบหามันโหลด
เดี๋ยวนะหมอกคุณหมอกผมเลยนี่ลบหลังเขาไว้ ล้อหล่นเดี๋ยวเนาะ
จะได้นี่พอผมจะหันนี่พวกเก้านี่ถ้าเดอยู่ข้าง
เล่เล่ไปมันจะมีน้ำมันจะมีน้ำเดินเข้าไปสนาม
แมบอยู่หลังห้างหางโก้บอ
ก็เดินมานั่งพี่ก่ะ
หน้ามันบนถังอ่ะ
เนี่ยวนถังน้อยเนี่ย
บนถังหน้าน้
เอาเขาเปลี่ยนเดียวแล้วกัน กับบอกอ้าเปิดผู้วิ่ง
รับแต่เจ็ดคืบ
ลูกนี้ก็ล้ำหน้าออกซ้ายทีมสีขาวจะจะเป็นผู้เตะ
อ่อนสบายแต่
ลูกฟรีคิก
ต้องหา
ในแดนตัวเอง
ก่อน
พยายามขึ้นทางขวา
สเกลไข่โม่จากทีมนี่ไงพอด
บิวโรชิมาบิวโรชิมา
เหยาหมิง ครับ
ไปนี่ห้าโมงเนาะว่าไอ้ได้เดิมเฮ้ย
ทีมสีดำยังเป็นฝ่ายได้ลูก
นี่มาเหรอ
แล้วส่งขึ้นมายาวนะครับ
เอา
ทันไหมไม่ทันครับ
เข้าปโมง
ตัดเหงื่อแกยังวะ เนี่ยบอกว่ารถแรงต้านทานเลย
อ่าครับ ทีมเชือกทีมสีขาว อ้าวหมดเวลาการแข่งขันนะครับผลการแข่งขันในเวลา สกอร์ออกมาศูนย์ศูนย์ต่อศูนย์นะครับไม่มีใครได้ไม่เสีย
ถ้ายิงกี่โตกันนี่
ยิงก่ะ
ไม่แน่ว่าจะยิงลูกลูกจุดโทษหรือไม่นะครับตอนนี้
ยิงอยู่
มันเล่กว่าจุดโทษแกเอาก้อนนี่
แน่นอนครับ
เล่ความได้
ไม่ใช่โผได้ยิงนะ
ผีนั่นสิฮะยืนยุ่มนะกะ จนขาดนะกะ
เดี๋ยวให้นักกีฬาได้ดื่มน้ำดื่มอะไรก่อนนะครับ
เอาไอ้ป้ายังใช้
ไม่แน่ว่าจะยิงหลุดหลุดจะยิงจุดโทษ หรือว่าจะยังไงนะครับ
โอเคครับ
พี่ยังใช้
ดีแล้ว
ครับครับผม ถูกแบบแปดโมงเนี่ยกูแรกเลย
ทีหลังอยากจะมันก็ยิงได้นะ
เออเดี๋ยวคืนอุ้ยกับเจ้า
ยิงอ่ะ
ลบแล้วนี่
เขาป้าเขาป้าเป็นแท้
ที่สองกะยิงน้อยๆตัวอีก ไม่ใช่ยิงให้หนักก่อนสุกะ
มันห้าหนึ่ง
เอาเจอ เจใช้ไหมเล่า
เอาเจอสีขาวกะ
เอาเจอที่หนึ่ง
เออ
ใช้อยู่ที่หนึ่งครับเดี๋ยวนี้
มันใช้ทีหนึ่ง
แซมยิงกี่แกมกี่ นั่นแหละมันเล่นห้าหนึ่ง
นัดแรมอยู่ห้า
ห้าหนึ่งกัน
มันได้สามเนาะ
ตูตีกันอยู่
นะครับให้นักกีฬาพักได้ดื่มน้ำนิดหน่อยนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นการดวลจุดโทษนะครับแต่ไม่แน่ครับ
ทายได้ไหม ไปแล้วครับ
กินน้องหูตัว ต้องรู้อย่างเงี้ยโอเค
เขาไปหยุดเลยสักวางบ่ หาเฟียน
รับทำนั่นรับ
เขาไปยืดตัวอ่ะสักติดหูเรื่องติดพอเดี๋ยวต้องเดือน
เจ๊มึงไปอยู่ตัวเสียงตีไป
ขอ
มันอย่างปาก
เออจะลืมหมดที่เรา
เรื่องกับรู้หายไปที่
เขาเดี๋ยวเขาคือ นั่นไอ้เสียกับเตียนมาบุ
สุด
ท่านที่กำลังชมอยู่นะครับอาจจะถามว่านี่เตะจากสนามไหนนะครับ ก็คือสนามกีฬากลางอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ แต่รายการ น่าจะเป็นเวียงชัยครับแต่ไม่แน่ใจนะครับผมก็เดาไว้ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่โจมอยู่เป็น
มีลางานด้วยเขาไปเที่ยวลางาน
ช่วงนี้ก็ มีเมฆนะครับ มาบังแสงอาทิตย์ไว้นะครับอากาศก็เลยเย็นลงนิดหน่อย
นี้
อ่าครับคาดว่า น่าจะเป็นการยิงจุดโทษเพื่อหาผู้ชนะที่จะเข้ารอบต่อไปนะครับ
สี่เก้าอ่ะ ได้แปดอ่ะ
เอาช่วย นั่นใส่ ฟิน เอาก็ เอาฉีกมาเอาใส่
อากาศไหม เอฟเลยกับอากาศหน่อยพอ เอฟในเอฟเลยกับอากาศ
ใส่นี่เลยก่ะ เอาใส่นี่เลยก่ะ
อันกี่บาทแอมนี่ อันกี่บาท
เก้าบาท
เดี๋ยวเอาตังค์สาวเหรอ ซื้อแฮปหัวฝาก็มีอ่ะสิบสิบบาทแล้วก็
ว่าไปเลย
ฝาไม่ไหนอ่ะ
ยิ่งป่าหมีนี่ยิ่งแป้งหัว
เดี๋ยวผูกจะเอาใส่นี่มาให้นะเนี่ยมีใส่นะ
ไอ้เกาเหลา
เหลาน้ำเงี้ยว
ผูกก็เหลาน้ำเงี้ยว
เออหัวหน้าล่ากันแล้วหามาไปมาปิกบ้านเลย
แล้วฝาไหมไหน
ปิกบ้านมันน่ะ
โอ้ดูนะ
น้อยไม่ถูกเยอะไปเหรอ ไม่ถูกยาสีดำอยู่ติ
พยาสีดำสีดำเปียกมันคนเลยมันใส่พยาน
อ่าขอพักก่อนนะครับ
เก็บของเลยเดี๋ยวผูกเขาก็
รู้สึกว่าจะ
เก็บของ
ไม่แน่ว่าจับ
แล้วมาก็
จับฉลาก หรือว่านับลูกได้เสียนะครับผมก็ไม่แน่ใจ
น้ำเงี้ยวนะ
ขอยุติกันครับ
ก็เนี่ยมา
ขอบคุณครับ
เพียนะคะ
เดี๋ยวถ้ามีการยิงจุดโทษ ผมก็จะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ